Hello แมสซิครับผมก็ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ EDF Earth Defense Force กองกำลังพิทักษ์โลกภาค 5 part ที่ 28 ครับผม และซันจิก็มาพร้อมกับต้นเบรสเซตเป็น Air Rider ครับ
สวัสดีครับ
ซัน speedson เป็น Fencer ครับผม
สวัสดีครับ
คุณเคทีมเคที่เป็น Wing Diver ครับ
สวัสดีครับเย้
ซันจิก็เป็น Ranger นะครับ เรามาสู่ภารกิจที่ 82 โคตรไกล และเป็นภารกิจที่ในชื่อมันเขียนแล้วว่าจัดการกับเออร์คิวลัสทีไอคูป้ามหาปลัยเวนตะไลนั่นฮะ มันเขียนว่าอธิบายเขียนว่าเราได้จัดการซ่อมบำรุงบาก้าคือไอหุ่นจาก part ที่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนี้คือเราจะทำการจัดการกับไอเต่าเวนนั่นให้ได้นะฮะ ก็คือตอนนี้ เราคำนวณแล้วว่าไอเต่าเออร์คิวลัสเนี่ยมันกำลังพื้นที่ผ่านไปจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะทำการตั้งพื้นที่สังหารมันนั่นแหละ นะให้ทุกหน่วยเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น ถ้าบาก้าเนี่ย มาถึงช้า ให้เราทำให้แน่ใจว่าเราจะสามารถถ่วงเวลาหยุดไอเต่าตัวนี้ไว้ให้ได้นะครับ บาก้าเนี่ยมันถูกส่งมาโดย บนฟ้าคือทางอากาศถูกส่งมาด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ เราเนื่องจากว่าเนี่ย บาก้ามันมีความสามารถในความคล่องตัวที่ต่ำนะครับ เราก็เลยพยายามที่จะส่งมันให้ใกล้กับไอเต่าเวนนี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรามาสู่ภารกิจที่จัดการไอเต่าเวนนี้สักทีนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมนะฮะ
ครับ
ไป go go EDF
EDF โอ้
วิ่งมานู่นแล้ว
โอ้โหโหโห
เรารอบนนี้เลยเหรอ
นะครับกำลังมาแล้ว
เดินมาแล้วนั่นป่าสีเหลือง
ใช่ใช่
อ้าว
อ้าว
คนขับไม่มี
อะไร pilot missing คนขายไปไหนอะ
โดนมดแดกอีกแล้วเหรอ
ๆ
โดนมดแดกเป็นภาคเก่าหรือเปล่า
มุกเก่าเลยมุกเก่าเลย
ภาคเก่านี่คือโดนมดแดก
<laughs> นั่นไงรอมาแล้วพี่รอมาแล้ว
เฮ้ยมาใกล้นะเว้ยเฮ้ย
อ๋อขนอย่างนี้เลยเหรอ
โอเคไป ไอสัตว์
มาแล้วหุ่นมาแล้ว
กูไม่ทนละมา แต่ว่ารู้สึกว่ามันปรับปรุงใส่ armor เข้าไปใช่ไหมตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้นี่ตอนที่เราเจอครั้งแรกไม่ใช่แบบนี้นี่ใช่ไหม
เออ โอ้โห
โอ้โหส่ง
แต่รูปร่างอะเหมือนเดิมเดะ ส่งด้านหน้ามาจริงๆ
ไม่มีเลือดออกสงสัยพลังยังไม่ลดมั้งอย่าเพิ่งรีบยิง
โอ้ยเอาเลยพี่ตาจี
มา
เดี๋ยววงยังไม่ขึ้น
อ้าว ขึ้นแล้ว
มาแล้ว
ได
โอเค้มา
มา
เอาดิมาหวัดดี
โอเคเลิกเอามือเลย
เรามาดูวิวงามๆดีกว่าโอ้โหกันไว้พี่โอ
ต่อย้โอ้ยโอ้ยต่อยเอาดิ
ย โอ้ยจะถล่มจะถล่ม
ตบไม่โดนว่ะ
เอ้า
มันเลยไปข้างหลังพยายามหันอยู่พยายามหมุนตัวอยู่
ยิงไปโดน
พยายามหมุนตัวอยู่ ตัวละครหมุนช้ามาก หุ่นมันหมุนหุ่นมันหันช้าอยู่ไหนแล้ววะทางซ้ายใช่ไหม
ไป โอ้ยระวังระเบิด
โอ้โอ้ เอาดิมา
หลบดีกว่า หลบดีกว่าเอาเดี๋ยว
ระเบิด
อยู่ไหนเนี่ย
เอากิ้งหนีทำไม
โอ้โห
กิ้งหนีทำไมกิ้งมาเอาสะดุ้งสะดุ้ง
จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย โดนยิง
ไกลเลย
ไฟอ่ะ ไฟอ่ะไฟอ่ะ
ขวาแล้ว
ต่อย
อ๋อ
เอาดิโอ้มีชะงักเหมือนกันเราก็ชะงัก
ทุบเลยพี่ ทุบเลย
ต่อย
โอ้
ซ้ายแล้วก็
โอ้ย
ซ้ายขวาอีกทีนึงแล้วก็ทุบ ไม่โดนว่ะว้าว
ไม่โดน โอ้โห
อีกทีนึงซ้ายซ้ายแล้วก็ขวา
โอ้นี่มุม
แล้วก็ขวาอีกทีนึงแล้วก็ทุบ
วิวดีๆครับ
เฮ้ยกระโดด
นั่นแหละ
นี่เอาดิ
โอ้ยล้มเลย
ล้มเว้ย
โอ้ถึง
เอาดิมาขวาเอาซ้ายเอาขวาแล้วก็ซ้ายอีกทีนึงแล้วก็ล้มโต๊ะแมงกิ้งว่ะ
การทำ damage ทำได้สำเร็จทำได้สำเร็จ
จริงๆหลบ
เจอท่าล้มโต๊ะไอ้หน่อยแหมหนีไปไหนแล้วมึงหนีไปไหน
อย่าเล็งเราดิ
เอากิ้งเฮ้ยเดี๋ยวเล็งใครเปล่าวะ
เล็งซันแล้วมั้ง
มันเล็งใครวะ
ซันอยู่ตรงนี้ โอ้ยจะโดนทับ
ตัวเองสนใจเขาหน่อยโนติสมีเซนไปนี่แน่
ตี ตี โอ้โห
ทุบแม่งแล้วก็ล้มโต๊ะ
มุมดี
ล้มโต๊ะนี
ทำมันล้มเลยโอ้โหล้มจริงๆวิวดีมากตรงนี้
่ ล้มโต๊ะ เจอท่าล้มโต๊ะเข้าไปมาอีกทีนึงละ เฮ้ยโอ้กระเด้ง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 
อ้าวกิ้ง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 ตีแด่
นี่เนี่ยไม่โดน
อ้าว
อ้าวไม่โดน
มันกิ้งมันกิ้งเอาโดนว่ะเนี่ยโดนเต็มเต็ม
โอ้ย
ลูก
เอาดิ
ลูกหินลูกหิน
แล้วก็
ลูกหินดีกว่า
ล้มโต๊ะ
อุ้ยกันเกือบกันไม่ทันเลย
โอ้ล้มมันล้ม
โล่แตกเลยเมื่อกี้
เอาดิมา ขวาตรง ไม่โดนแม่งกิ้งหลบ
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มโทรมเว้ยมันเริ่มมีร่องรอยเจ็บ
ใช่ใช่ งอมงอมเลยดิต่อยหน้าที
โอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้
เฮ้ย แล้วก็
โดนดัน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 
ทุบนี่หนึ่งที่กิ้งไว
ทุบนี ล้มล้มไ
โอ้ย
้
ป
นี่แน่ต่อยหน้าเข้าไป ตาย นี่แน่ทุบอีกหนึ่งที
โอ้ยเกมค้างเกมค้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แดงแดง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
คน
เฮ้ย
แดงแดง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรอบๆมีอะไรวะ
รอบตัว
รอบตัวแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ล้อม มันบอกมี monster มา
เฮ้ยหน้า น้องแม่งหน้าคูป้าแม่งหน้าแหว่งแล้วว่ะโอ้ยล้มล้ม
เฮ้ยจริงด้วยเลือดมีเลือดอ้าว
มดขาว
โอ้โหโดนตบล้ม
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ลุกขึ้นโอ้ย
มดขาวกำลังมา
ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมานี่อ๋อเจ็ตข้างหลังเอาไว้ลุกนี่เอง
อ๋อ มดดำเหรออ๋อมดดำธรรมดาไม่เป็นไร
ธรรมดา
เอาดิเออมาขวาตรง ทุบนั่นแหละตบหลังหัก
นี่แน่ เราเก็บรอบๆกันดีกว่า
ทุบฝากคุ้มกันด้วยนะฝากคุ้มกันด้วยเดี๋ยวไอ อาคิรัสนี่เดี๋ยวจัดการเอง
ระวังระเบิด
หนีไปไหนหนีไปไหนมึงหนีไปไหนฮะ
มาเรามาเคลียร์
ไปไหนเอากิ้งมาหาเราดีตบ
มีพยาบาลไหมเนี่ย
ตบซ้ายตบขวาขวาตรง
เจ็บจากระเบิดเมื่อกี้อาจจะละ
โดน
ไม่ได้จีกำลังมันเลย
โดนโดน
โอ้โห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 
ไปไหนไปไหน ไปไหน
ไปยา
หน้ายู่เลยเนี่ยดิ
เดี๋ยวนะพี่ต้นอยู่ไหนเนี่ยกลัวจะโดนลุม
เฮ้ย อะไร โอ้ตบไม่โดนว้าวว้าว
เอ้ย
มันกิ้งหนีไปแล้ว อยู่ข้างหลังเราว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมัน
ตัวละครมันหันช้ามากนี่พยายามหันสุดๆแล้วเนี่ยดูดิ <laughs> นี่คือพยายามหันสุดๆแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวตาย
โอ้โห ลูกหินลอยไกลอะไรขนาดนั้น
อ๋อ mobility โคตรต่ำเลย
ความบริที่ต่ำ
อืม
เฮ้ยอย่ากลิ้งหลบดิ ไปไหน
<laughs>
เฮ้ยซานไหวปะลูก
โอ้ย อะไรนะ
ซานระวังเลือดด้วย
มันตีแรงเลยมันพวกเนี้ย
ระวัง โอ้แม่งฉลาดแม่งหลบ
โอ
จะมาร้าน้
เก็บของกันเก็บของกัน
ผมไม่เป็นไรแค่ครึ่งหลอดเองแค่ครึ่งหลอดเอง
ครึ่งหลอดเองพี่ต้นก็ครึ่งหลอดแล้วล่ะ
ไปไหนหนีไปไหนจะหนีไปไหนเรามาแล้ว
หน้าแหกเลยนะ
ต่อย
กะโหลกล้าวแล้ว
เอาคนละทีเอาล้มว่ะชิบหาย
แป๊บนึงนะ ลุกขึ้นมา มดเต็มตัวพี่เลยนะ
โอเคหุ่นมันเคลื่อนที่ช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์
อยู่ไหนจ้าอีแดโอเค
ไปไหน กลิ้งกลิ้งจังเลยว่ามึงเนี่ย
โอเค ยังได้เลือดขึ้นมาได้แล้ว
นี่แน่สะกิดสะกิดแล้วก็ล้มโต๊ะ แม่งหลบได้
โอ้โห
โดนทับ
เอ้ยจะยิงมดตรงตัวพี่ไงเนี่ย
เฮ้ย เลือดหุ่นเหลือ 70,000 แล้ววะ
จากเท่าไหร่อ่ะ
จาก 240,000
ควันขึ้นแล้วนะ
240,000
ควันขึ้นแล้ว โอ้โหระเบิด
คือรำคาญมดเหมือนกันเนี่ย
หมดแล้วแบบพี่อ๋อโดนระเบิดอีกโอ้ย
โอเคเคลียร์หมดแล้วขอบคุณมาก
ขึ้นไปขึ้นไป เหลือมด
เอาจะกิ้งไปไหนแล้วตัวเอง
เหลือ มดสองตัวมั้ง
มากิ้งมาเลย
โอ้ระเบิด
โอ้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 
โอ้โหเกือบโดนแล้วเนี่ย
มา
เจ้าหมอจ๋า
come on come on baby
ให้ลูกปืนทำนายกัน
แหน่แหน่กิ้งหลบกิ้งหลบ กิ้งมากิ้งมา
โอเค
นั่นแหละกิ้งมา นี่เอาดิ
เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียว
ต่อยเลยนี่
ที่มีกลางวะ
โอ้โห
แล้วก็
เดี๋ยวนะ มัน
ตบนี
เปลี่ยนตัวหรือเปล่าเนี่ยมันตัวแดงเลย
่
PS2
จากตัวเขียวๆกลายเป็นแดงแล้ว
นี่นะตบ
อ่ะช่วยครับช่วยสนับสนุน
ควันเริ่มขึ้นแล้ววะ ต่อย
ทุบมันพี่นั่นแหละเอายืนนิ่งเลย
ทุบหน้านั่นแหละ ทุบอีกทีนึงนี
นี่
โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการ
เอฟเฟกต์อลังการมากถึงกันแหลกเลย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโดดอีกนั่นแหละต่อย ต่อยทีนึง
ช่วยอยู่ครับพี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ขวาตรงทุบเข้าไป
จะตายเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
โอ
ใกล้ตายแล้วมั้งเนี่ยท่าทางโอ้โอ้
้ย
โอ้จะโดนสต็อก
โอ้โอ้โอ้ล้มหุ่นล้มหุ่นล้ม
ล้ม
หุ่นลมหุ่นลมหุ่นลม
โดนแรงระเบิดหุ่นล้มโอ้
เอ้ยช่วยยิงอยู่ครับช่วยยิงอยู่ครับ
เดี๋ยวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา get up get up get up
อ้าวเพลงมาร์ชมาแล้ว
เพลงเปลี่ยน ใจไกลตายแล้วแหละ
โอ้เพลงมาแล้วเพลงมาร์มา มา
เขาจะเอาไปหยอกเองนะ
อะไร โอ้โอ้มีเป๋มีเป๋ นี่แน
ขวาตรงโดนไห่มไม่น่าโดน
ซ้ายแต่พี่
มา
มาแล้วหน้าเองเลย
ตัวแม่งดำเมี่ยมเลย มองอะไรไม่เห็นควันขึ้นมองไม่เห็น
อ้าว <laughs> เดี๋ยว
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว หนีไปไหนตัวเอง
อ้าวจะหนีเหรอ ไม่น่ามั้ง
มานี่มานี่หันมานี่
มานี่หน่อยสิเอาไว้เดี๋ยวด้วย
หันมานี่หันมานี่หันมานี่
เออ เออ
หันมานี่หันมานี่ ไหวไหมลูกไหวไหมไม่ไหวบอกหมอ
โอ้ยมีชะงักมีชะงัก
เอาสะดุ้งสะดุ้ง
ชะงักเหรอ
ปล่อยลม
ต่อยลง
ต่อยลม
มาแล้วพี่จังหวะนี้แหละ
ต่อยนั่นแหละ
นั่นแหละโอ้ย
ต่อย
โลก
นั่นแหละ
กิน
โอ้มตายยังไม่ตาย
ล้ม
โอ
ไปปิด้ไง จะไม่ล้มเหรอ <laughs> มีเสียง
ไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ล้มอีก
ลงไปแล้ว
สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ปล่อยระเบิดมารัวๆเลยว่ะ
เฮ้ยแต่พลังหุ่นยนต์เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเนี่ย
เหลือ 30,000แล้วเนี่ย
ใครจะล้มก่อนเนี่ย
ขวาตรงขวาตรงเข้าไปเหลือ
โอ้ ยเหลือเท่าไหร่เนี่ย
แน่หมด
เหลือนิดเดียว
แปะเหลือ 6,000แล้วเนี่ยหุ่นเหลือ 6,000แล้วเนี่ยชิบหายแล้ว
แย่ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ตายแล้ว แย่แล้ว
ตบเข้าไป
โดนมันตบอีกทีนึงน่าจะร่วงแล้วเนี่ย
ตบเข้าไปเรียบร้อย
เรียบร้อยตายแล้ว
ล้มโต๊ะ
<laughs> ตายแล้วพี่
เออ
เอ
เย็ดเค
เหลือเลือดเท่าไหร่แล้วนะ
ของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของเก็บของ
มาแล้วพี่มาแล้วโดดเก็บของมาแล้ว
เก็บของ
เก็บ
นี่นะด้วยความแค้นด้วยความแค้น นี่นะ
โอ้โห
เลือดหุ่นเหลือ5,000
5,000 <laughs> อ่ะงั้นช่วย <laughs> ไม่พังด้วย
มาสู่ภารกิจที่ 83 ครับ City of Giant Pylon นะครับ มี Teleport Anchor คือปลัดขิก Teleport เนี่ยอยู่ในเมือง ลดลงสู่ในเมืองนะครับ แล้วก็พวกมันเนี่ยมีขนาดเป็นประเภทขนาดใหญ่ Big Anchor ปลัดขิกขนาดยักษ์ <laughs> ทำลายมันก่อนที่มันจะ Teleport Monster ออกมานะครับ เนื่องจากว่า มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ลองใช้ยานพาหนะอื่นซันจิก็เลยลองเปลี่ยนนะครับเป็นspecial ให้กลายเป็น รถถังครับลองรถถังแปลกๆเห็นอันนี้น่าสนใจเขียนว่าเนี่ย damage 1,000 ยิงแล้วนั่งได้3คน damage ยิงได้25 นัดนัดละ 1,080 ก็ถือว่าไม่เบาเลยนะฮะยิงได้900 เมตร ส่วนปืนกลนี่แบบน้องหนิงน้องแก่ <laughs> โอเคเอามาลองใช้ดูครับคือ Ranger สามารถเรียกยานพาหนะได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ไป go go EDF
EDF
มีหมดอ่ะมา
โอ้โหเอ้ยอยู่มุมแมปเลยนี่น่ะ โอ้
โอ้โหใกล้ๆนี่แหละ
ข้างหน้า
ฮะ
อัดเลยป่ะ
ต้นพร้อมปะล่ะ
โอ้ไกลมากเลย
ถ้าต้นพร้อมก็เปิดเลย
อ่ะพร้อมเลยครับแน่นอนพร้อมอยู่แล้วยิงอยู่ครับโหพึ่งเลยเหรอ
เอาเลยยิง ทุกคนทุกคนทุกคน ซานพอยไปที่แองคอร์เสมอ
ครับครับครับ โอเคครับโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวทางนี้พยายามเคลียร์ลูกๆเอง
นั่นละ2,000อ่ะมันต้องพังบ้างละ
ต้นนั่นแหละจัดมา ทางนี้สแปม ME4 มาล่อไปเรื่อยๆทำลายพวกลูกๆมันอยู่
เรียบร้อยครับ
แล้วหนึ่ง
แล้วต่อไปเลยนะ
เอาชิบหาย missile ลอยไปโทษที
อ้าว
missile ลอยไปโดนอีกอันหนึ่งแล้วว่ะ
โอเคครับเดี๋ยวช่วยยิงต่อ
ไม่ถึงว่ะ
โอ้เห็นใหญ่
เฮ้ยมันลงมาเพิ่ม
โอ้ อันใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหลงมาเพิ่มเต็มเลย
มาก
อุ้ยเล่นไหวไหมเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
นั่นโดนนี่นะ
พวกโดรนด้วยดีกว่า
มันปล่อยมาหมดเลยว่ะโห
พึ่งมาแล้ว
โอ้ทำไมเพิ่งมาวะเนี่ยเฮีย
ช้านะ
เดี๋ยว พาไปกันเลยครับ
เฮ้ยไอเอาคอยย้วยเอาคอยย้วยข้างล่าง
ไปกันแล้ว ข้างล่างไหวไหมครับ
โอ้ย
ทุกคนซันเล็งอันนี้ก่อนเล็งอันนี้ก่อน
อ่ะอันซ้ายเหรอ
โอเคซันจิตจะได้ลองยาพานะครับมาเรียกมาแล้ว
คุ้มกันด้วยนะครับ
ฝากกันด้วยเหมือนกัน
โอ้ยังมีคนเรียกเรื่อยๆนะเนี่ย พึ่งจากทางซ้ายระวังด้วยครับ
ปล่อยอยู่ทำลายอยู่ทำลายอยู่ยิงอยู่ มาช้าจังเลยเร็วรถถังอะไรวะเนี่ยขอดูหน่อยดิ
รถถังเรียมกัน
อะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรออ๋อมา ดอกละพันกว่าใช่ไหม
ตีเนี่ย
ไหนวะมันดูน่ารักจังเลยดูดิ
ส่วนทะลวงอะพี่ถ้ารถถังเรียวกันนะโอเคพังครับ
โอ้ยพังแล้ว เอาใครจะขึ้นไปด้วยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับพี่
ปืนกลมันระยะไม่ไกลนะ100 เมตรกว่า
โอเคร้อยไปเองเหรอ
ๆมันเอาไว้ป้องกันตัวเองอะ
เดี๋ยวระวังข้างหน้าระวังข้างหน้ามันปล่อยออกมาเยอะมากเรา
ยิงเลยไหมพี่
ดีรอมัน
เป้าต่อไปเป้าต่อ
ยิง
เคลียร์พวกตัวเล็กๆให้
ไปตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
ยิงอยู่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 
วัน วันตามกันอีกเต็มเลย
ทางนี้พยายามสแปมป้องกันไม่ให้มันเข้ามาใกล้อยู่ คุณเคเป็นไงบ้างอยู่ทางนู้นน่ะ
ยิง
รอมัน <laughs> วิ่งมาเต็มเลย
reloading ครับ reload reload
โอ้ยชิบหายโดนรถถังตัวเอง
เอ๊ะข้างหลังตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะข้างหลังตัวอะไรอ่ะ อ๋อเป็นโดรนนี่แหละ
โด นแค่โดนเฉย
โอเคโอเค ตกใจนึกว่าอะไรอยู่ข้างหลัง
ใช่รถพังอะไร
โอ้ยโดนอะไรหลัง ผ่านแล้วครับ
อ๋อต้นเอาอะไรมาเนี่ยรถ missile เหรออ๋อโอเค
ไม่ใช่ใช่
ดี
ก็เคลียร์พวกอะไร
เฮ้ยโดรนแม่งมาแล้วว่ะอาโคย้วยด้วย เอารถถังพังชิบหาย
อ๋อ เอากลับ ตีแด โอ้ยขยโยชน
โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยอาโคย้วยมา
ลุกพี่ลุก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 
พยายามเคลียร์โดรนให้อยู่ต้นนายยิงไปเรื่อยๆเลยสแปมไปเรื่อยๆเลย เอาใหม่มาเรียกใหม่เรียกเอาใหม่เรียกคันใหม่ไม่ได้
ตีแดยังไม่ตายใช่ไหม
เริ่มมีแมงมุมด้วยนะ
เห็นแล้ว โอเคเรียกใหม่เรียกคันใหม่ได้ละ
จะพึ่งมานี่ ตีแด
อืม
อันไหนต่อพี่อันไหนต่อ
อันนู้นเลยอันนู้นเลย
โอเคครับ
น่าจะใกล้กว่าป่ะเออน่าจะใกล้กว่า
ได้ยินถึงแล้ว
เดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงให้เดี๋ยวช่วยยิงให้เพราะว่าทางนี้ปืนใหญ่น่าจะยิงถึงอยู่
โว้
โอ้ยเกือบยิง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เปล่าเกือบยิงคอนเทนเนอร์พี่เลย
ดูซิไหนดูซิยิงถึงป่าวะ
ไกลอยู่นะพี่
ยิงถึงป่าวะ
โอ้ยมดแดงด้วย <laughs> ไอเสายิงที่มีมดแดง
ถึงว่าถึง
ถึง
เออถึงเว้ยถึงยิงเข้าไป
หลบครับ
นัดละพันนัดละพันนัดละพัน
Reloading Reloading Reloading
กระหน่ำเข้าไปกระหน่ำเข้าไปกระหน่ำเข้าไป
โอเคพังคร
พังเวั้ยอันนี้ต่อ
บ
เอเรียข้างๆเอเรียข้าง
อันซ้าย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 
ซ้ายซ้ายได้โอเค
อันซ้ายอันซ้าย
เดี๋ยว monster มันเดี๋ยวไม่กำลังมาป่ะเป็นกลุ่มใหญ่เลย นี่
กลุ่มใหญ่ยังไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าใกล้เข้ามาเดี๋ยวลงจากเครื่องไปยิง missile ให้ เอาดิเอ
มา
อ ปืนมันดูแบบอานุภาพไม่น่ากลัวนะแต่นัดละพัน
แต่ทะลวงนะพี่มันกระสุนทะลวง
ผมมันจะหวังอะไรปืนนี้จะหวังให้ทะลวงเหรอลอง
<laughs>
ปืนมันเป็นปืนแบบ PT
เบสิก
เฮ้ยถึงว่า ยิงถึงว่า เราเล่น long range ครับนันนี้ long range
มายิงไปเรื่อยๆแต่ว่าฝูงด้านขวานั้นมันอะไรอ่ะ
ดิ
มีอีกเสาหนึ่งเหรอ
เฮ้ยทุกคนทุกคน
กำลังสู้มันอยู่
ทุกคนทุกคนทุกคนตื่นอะไรเปล่าไปเก็บของ
ทางนี้ติดพันกับม่อนเพียบเลย
เข้าใกล้เข้าใกล้ approach เลย approach เลย approach เลย
โอเคครับ
เก็บของเก็บของ
นี่กับตัวล่อ
เดี๋ยวจะเก็บไปเดี๋ยวจะไปช่วยเก็บ
คุณเคนทางซ้ายเก็บของไปแล้วเหรอพังแล้วโอเค
โอเค
ไม่มีโอกาสได้เก็บอะม่อนไล่มาติดๆเลย
เหมือนมีคนแท้งอยู่อะพี่
กำลังฟาด แทงอยู่
อ้าวหวัดดีจ้าทำไมมาสักใกล้เลย
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยแม่งเหมือนมดแตกรังอ่ะ เออก็มดจริงๆนี่หว่า
เอา เดี๋ยวโป๊ะ
<laughs>
โอเค
ๆโอเคเรียก
ของไปเก็บของเฮ้ย เกือบบินเข้าไปใน area
เฮ้ยกล่องเขียวเต็มเลยคุณเคน
โดน UFO ไล่
เดี๋ยว area มันอยู่ใน area สีแดง ต้องรอให้เครื่องบินบินผ่านไปกัน
ต้นแคสอะไรคุณเคนหรือเปล่าบอกกันตรงบอกกันดีๆก็ได้
โอ้กล่องเขียว
กัด
มีคนโดนงาบ
เอื้อ
ทุกคนทุกคนช้าลงหน่อยช้าลงหน่อย
ว่าเดี๋ยวช้า
หมายถึงยิงช้าๆหน่อยเก็บของไว้ก่อน
UFO ไล่หลังมาสองคัน ฝากเคลียร์ด้วย
เก็บของก่อนเก็บของด่วน people
UFO ไล่หลัง
เงี้ยวเงี้ยว
รถจะพังแล้ว
เจอแต่สีแดง
กล่องอะไรวะกล่องขาวไม่เอาโอเค
คุ้มกันเรียบร้อยเคลียร์ต้น
โอเค
พอแล้วต้นหยุดยิงได้แล้วหยุดยิงได้แล้ว เก็บของก่อน
มันมีแค่นี้ใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วมั้ง
แล้วหมดแล้วหมด
กลัวว่าจะมีอีกไง
เฮ้ยแต่รถถังเมื่อกี้ช่วยยิงไกลได้ดีอย่างเงี้ยเนี่ย
มี UFO ตรงนู้นอีกคัน
ก็มันเป็นรถที่ยิงไกลโดยเฉพาะ
เจียวเจียวเจียว
Artillery support
มาแล้ว UFO
ไปตบของ Air Rider มา
โอเคเก็บของเรียบร้อยครับ
แต่อะไรเดอร์
แต่ต้องแลกกับการที่ไม่มีspecial armor นี่ก็ถือว่าลำบาก เอ้ยเดี๋ยวกองเคี้ยวกองเคี้ยว
อ้าวเคลียร์เลย
ทันปะ
เรียบร้อยทัน
อ้าวไปกองเชียร์มันหายไปไหนวะ
เย่
ที่เห็นตรงหน้า
มาสู่ภารกิจที่ 84 ครับ Incoming ลาวาเอะ <laughs> เรียกว่าญี่ปุ่นเลย อะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันคำอธิบายมันเขียนว่าพวกเอเลี่ยนติดปีกเนี่ยก็อยู่ในใกล้พื้นในใกล้ในตัวเมืองนะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยเราได้ส่งหน่วย Ranger ที่ 51 ไป ลาดตระเวนบริเวณใกล้บริเวณใกล้ๆแล้วนะครับแต่ว่าวิ่งได้ ไอ้พวก wing เอเลี่ยนเนี่ยพวกเนี้ยเอเลี่ยนติดปีกเนี่ยมีมาเข้ามาด้วยจำนวนมหาศาลมากๆ The Great Number เลยนะครับ Ranger ที่ 51 เนี่ยอาจจะเจอความ สถานการณ์ยากลำบากที่จะป้องกัน แนวป้องกันเอาไว้ด้วยตัวด้วยลำพังโดยลำพัง เราเนี่ยจะต้องส่งกำลังเสริมไปช่วยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ ไปเพื่อช่วยหน่วย Ranger ที่ 51 กันนะครับ โอเค เนื่องจากว่ามันเขียนเลยว่ามีเอเลี่ยนประเภทบินซันจิก็เลยขอ เอารถถังเก็บไปก่อน เอา Radar Support System มาก่อนนะครับ MPC มาเล่า แต่ว่าเราจะมาใช้ลองทดลองอาวุธชนิดใหม่ที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆ ก็คือเป็น Slugger ตะลุง Slugger ที่หน้าตาเหมือน AK นะปืน AK ข้อดีของมันคือปืนพวกนี้แรงครับ แรงมาก แต่ข้อเสียของมันคือ reload นาน แล้วก็บางรุ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยแม่น แต่รุ่นนี้แม่นครับดีจำนวนกระสุนเยอะด้วย ฉะนั้นแต่ว่ายิงได้ใกล้ไม่ไกลมาก163 เมตรเท่านั้น โอเค ทุกคนพร้อมนะฮะ
พร้อม
โอเค
พร้อมครับ
ครับ
ไป go go
EDF
โอเคโอ้โห
แว บ เออเหอ
แม่ง โคตรเยอะ
เดี๋ยวนะ มันไม่แยบไปไหนเหรอ
Great Number จริงๆ กูเชื่อแล้ว
Great number จริงๆ แต่ว่า
โอเค
พี่ต้นถอยไปไกลๆดีกว่าไหม
โอเคโอเค
เออไม่อยู่ในกลุ่ม ไม่อยู่ในกลุ่มเลยเออหลบไปไกลๆเลย
แนวหน้าเออไปไม่อยู่แนวหน้าดีกว่า
น่าจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย
ไปไกลๆชิว
เอานายไม่ได้เอารถถังมาเหรอ
ไม่เอารถถังมา
ไม่มันไม่
เป็นนี่เป็นหุ่นมารถถังมันบางกระตายรถ
อ๋อ
อ๋อรถถัง
ไอ้พวกนี้มี
เออรถถังมันบางด้วยแหละพี่
แล้ว รถถังไม่น่าทันพวกนี้มันเคลื่อนไหวเร็วมาก
เออ โอเค
เอาไงดีอะพี่
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มีว่ะ
ยังไงดีวะอ่ะไม่รู้อ่ะเปิดไม่เปิดก็ต้องเปิดแล้วยิงแล้ว เอาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวเล็ก มีหมดเลย
วางแท็บก่อนแล้วกัน
วางแถบ
บอกว่ามันคงไม่มีโคตรใหญ่นะ
ต้องรีบสะสมชาร์จให้ต้นมีเรียกหุ่นมาได้ให้เร็วที่สุดอะโอ๊ยชิบหายโดน
สภาพ
โดนพวกเดียวกันเหรอ
คิวเยอะๆครับ ทางเดียว
เรียกแคมโป
สภาพนี้ใช้ฉมวกดีกว่า ตีแน่ตีแน่
เดี๋ยวมันหนี
อะไรวะโดนอะไรวะเนี่ยกระเด็นอีกแล้วโดนเสาไฟเหรอ
โอ้ย
ใช้พวกจรวดก็จะเป็นแบบนี้สิเนี่ย
โอ้เยอะเหลือเกิน
ไม่รู้แต่ว่าเราสแปมทุกๆวินาที spam missile ทุกวินาที
นี่แน่
มันต้องมีตายกันบ้างแหละ
ระวังมันบินเข้ามาใกล้เกินไป
มันต้องมีตายกันบ้างแหละ
ไม่เราก็มันใช่ไหม
เออโอ๊ยโดนเสาอีกแล้วแม่งนั่นน่าหงุดหงิดเหรอ
เฮ้ยมันมาเติม มันมาเติม
โอ้พี่มา
แม่งเยอะว่ะแม่งเยอะ
เตยอีกฝูงด้วย
โอ้โหมึงเยอะมาก
โอ้เดเรด้าสวยมากอะ
เรดาร์สวยมาก แต่เราไม่น่าสวยนะ
ไม่เลยนะสวยมาก
คือมันมาเป็นขบวน
ไม่สวยจบไม่สวยแล้ว
มาเป็นขบวนเลย
เออจำนวนน้อยจำนวนลดเรามาลดจำนวนมัน ต้นเป็นไงบ้างวะ
โดนล้อม
โดนล้อมฮะโดนล้อมเหรอ
โอ้โหโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
นี่แน
รำคาญ่เว้ยรำคาญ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 เว้ยรำคาญ
นี่แน่ นี่แน่โอ้มาอีกฝูงหนึ่ง
รำคาญ เออรำคาญเว้ย
โอ้ย
รำคาญเว้ย
สะบัดมาไม่เร็วพอ
เฮ้ย มันมาอีกกลุ่มหนึ่งข้างหน้า
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เยอะไปไหม
ดูดิดูขบวนดิ
เอาดิเอาดิ ปืนนี้
ดูลูกขบวนดิ
damage ดักอยู่ ปืนนี้ damage ดักอยู่
นี่แน่
รักษาชีวิตเพื่อนไว้ครับอย่าให้เพื่อนตายเพราะเพื่อนช่วยล่อเป้าได้
อ้าวโห
นี่แน่
รักเพื่อนมาก
เอาจริงๆเขาแล้วเพื่อนมีประโยชน์ไง
รักเพื่อนมากครับนั่นคือเหตุผล อุ้ย
ตัวเล็กตัวใหญ่
ก็เป็นไงบ้างวะ
โดนตัวม่วงปวด
โอ้ยโอ้
แม่งอยู่เต็มพื้นที่เลยว่ะ
ย โอ้ยโอ้ย
สารหลุดออกมาเออ
ไม่มีจะมาอะไรกันเลยเนี่ย
พยาบาลเต็มพื้นที่เลยเนี่ยโล่งๆเนี่ยซันมีพยาบาลใหญ่ด้วย
อ๋อโอเค โอ้โอ้
รู้สึกว่าเราไม่คิดไปเองมันมีกบตัวเล็กด้วยว่ะ
จริงดิ
ตัวเล็กของ โดน
โอ๊ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
เออจริงเออเห็นแล้ว
โอ้หลุด
โอ้โหโคตรเยอะนี่มีแต่ตัวบินโอ้โหเอาดิมา มึงมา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  มาเลยมาเลย come on baby
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ระวังตัวม่วงหน่อยตัวม่วงมันอึดมาก
โอ้ยโดนล้อมว่ะ
กัดยังเจ็บ
ส่งความช่วยเหลือไปแล้วส่งความช่วยเหลือไปแล้ว
พังแล้วจ้า
โอ้เออนี่ไงตัวเล็กนี่ไงตัวเล็กเห็นละ ตีไม่โดน
ส่งความช่วยเหลือไปแล้วต้น
ตีแน่
อุ้ยดำแม่งเฉียวหัวไปเลย
มาแล้ว เฮ้ยพยาบาล
เฮ้ยมันไล่งาบ
โอ้ย
โอ้ยโดนงับ
โอ้โดนสีม่วงงาบ
โดนงาบวะงาบวะงาบวะ
อ่ะสีม่วงงามนี่ปล่อยยากเลยนะ
งาบวะ
โอ้มันบินแล้ว
งาบวะ
มันหนีไปแล้ว
กดให้อยู่
บ้าน่ะเลื่อนละหนึ่ง
โอ้ชิบหายแล้ว
มันยิงไม่ถึงอ่ะ เวรแล้ว
ปล่อยกูเว้ยปล่อยกูเออ
ช่วยไม่ได้ ต้องบินเอาเองแล้ว
หล่นตัวเล็กไปไหนวะเนี่ยโอ้ฟิวเออ
เอา
แล้วมันตายดอกเป็นในนี้นะดอกเป็นปฐมพยาบาลเรื่อยเลยเต็ม
พี่แต่เลื่อนเหลือหนึ่งเนี่ย ไม่มี healing เลยตอนนี้ โอ้ไม่สูงอ่ะ
เฮ้ยกำลังจะพูดว่ามันจำนวนลดลงแล้ว
น้อยลงแล้ว ใช่ไหม
ไอชิบหายเอ้ย
เจอแล้วเจอกล่องแล้วเจอ
ไม่มีกล่องพยาบาลเลยเว้ย
ตอนเรียกคุณได้อีกเปล่า
แล้ว
เรียกได้กำลังเรียก
โหบนฟ้าเลยข้างบนหัวเราเลยบนหัวเราเลยทุกคนระวัง
โอ้ย แล้วดันตีแบบทะลุโล่ด้วยนะ
โอ้โหแบบมืดฟ้ามัวดินมาก
เออไม่โดน
โอ้ย
reloading reloading reloading
เปอร์
โอเค
โอ้ยเต็มไปหมดเลยตายตายตายกูตายกูตาย
กิมริปเปอร์เดินทางมาแล้ว
เฮ้ย ตัวเนี้ย
ต้น
ตาย
เค
ตายก่อนเอาตายพี่ต่อพี่ต้นเลย
เอาเวน
โอ้ขอบคุณครับเร็วแล้วกัน
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้โอ้
ต้นอยู่ไหนวันนี้มองมาอะไรไม่เห็นเลยดูดิในจอเราเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
หน้าเลย เดินติดเดิน
นี่ดิ
แม่งมีแต่เลือดรอยเลือดเต็มไปหมด
ตรงมาตรงเนี่ยวิ่งมาตรงเนี่ยข้างหลัง
ลุกขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นหุ่น
อุ้ยพลาดอ่ะ
เลือด
ต้านไม่อยู่อ่ะ
ลุกขึ้นหุ่นแล้วต้น
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้โอ้กี่ตัวเนี่ยโอ้
อืมโอ้ยยังมีข้างหน้าอีกเพียบเลย
โอ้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  โอ้ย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 
เออยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าต้นยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า
เยอะไป เยอะไป
เป็นคุณซันได้กำลังเรียบร้อย
โอ้คนแทงกันแล้วเนี่ย
หาปฐมพยาบาลด่วน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอัน
มันไม่ยอมลงมาเลย
กองใหญ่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 
โอ๊ยเราโดนไฟเผาโอ๊ย
แล้วมึงวิ่งไปในกองไฟทำไมเนี่ย
ก็มีปฐมพยาบาลอยู่
มันเป็นเหยื่อล่อพี่ It's a trap
It's a trap
It's a trap
เฮ้ยจำนวนลดลงแล้วเว้ยกล้าพูดแล้วตอนนี้
กลับพูดแล้วใช่ไหม
อย่าเพิ่งพูดดีกว่าเอาให้แน่ใจกัน เดี๋ยวมันโผล่
โอ้ย โหลสุดยอดเลยนี่เอาอะไรนะ
เฮ้ย
support ที่เป็นโล่เพิ่มแล้วนะ
โอ้ยเยอะอย่างนี้ทนได้ไม่นาน
เก็บของเก็บของ
เอ้ย
ต้องใช้สเต็ปหลบอย่างเดียว
ปืนนี้เอามานี่ไม่มีประโยชน์เลย เออ
เก็บของด้วยเก็บของด้วยเจอของแล้ว
น่าจะเอา minigun มาถ้า minigun น่าจะพอได้
สามารถเอา heavy mortar มาเหมือนเดิมดีกว่า ยิงแบบโหด
เฮ้ย minigun ยิงไถเลย
ระเบิด
ไปแล้ว
ซันถอยมาไกลๆแล้ว minigun กราดเลยตอนนี้มันกำลังโฉบมาแม่งโดนเป็นแถบเลยนะนั่นน่ะ
ๆมันไม่ถี่ตายเลยนะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ย
สุดท้าย
ไปนู่นนะ
มา ไปเลยปิ้วอ่ะสองนัดไปก่อนละ
เก็บของก่อนดิเก็บของ people
เออเรียบร้อย <laughs> โอเคเลย <laughs> เคลียร์เลย
เฮ้ยอ้าว
เออ
มีพวกFencer โผล่เข้ามาใน map ด้วยนี่
กิมริปเปอร์
ก็ได้แหละกินริปเปอร์
พวกกิมริปเปอร์มา
อืม
แต่ทีมแรกน่าจะเดี้ยงไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
ในพามิแกน HA คืออะไรวะ Sniper Rifle
เย้ครบแล้ว3ด่าน
เอ้ยก็ดีเว้ย โอเคครับทุกคน แล้วก็จบนะครับกับ part ที่
28
28 โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจดู subscribe ติดตามแล้วเราไปลุยกันต่อใน part หน้าว่าจะเจออะไรอีก น่าจะไม่จบง่ายๆนะเนี่ย อันนี้ซันจิโต้เบรสเตสซันปีซันและคุณเคนทีมเกมของเราไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายคัรับ
บ
EDF
EDF
EDF